คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร เด่นล่าง หรือวิ่งล่าง2ตัว นะครับ มา1ตัวนะครับ เอามาฝากท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมนั้นได้รับชมแล้วก็นำไปพิจารณาเพื่อเป็นแนวทางต่อไปนะครับ เอาละครับสำหรับสูตรนี้นั้นนะครับ ก็เป็น สูตรเก่านะครับงวดที่ผ่านมานั้นก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ งวดที่ผ่านมา ก็ผ่านนะครับงวดที่ผ่านมาก็ผ่านฉลุย นะครับ ก็วันนี้ก็เลยได้ นำมาให้ท่านผู้ชมได้ติดตามต่อไปนะครับ มาดูวิธีการคำนวณนะครับวิธีการคำนวณนะครับใช้หลักแสน3ครั้งนะครับ บวกหลักหมื่น2ครั้ง บวกหลักพัน1ครั้ง บวกหลักร้อย3ครั้ง บวกหลักหน่วย1ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่2 1ครั้งบวกหลักสิบหมุนครั้งที่2 2ครั้ง บวกหลักหน่วยหมุนครั้งที่2 1ครั้ง แล้วก็มาบวกกับหลักร้อย หมุนครั้งที่3 1ครั้ง บวกกับหลักสิบ หมุนครั้งที่3 1ครั้ง บวกหลักร้อยหมุนครั้งที่4 1ครั้งบวกกับหลักสิบหมุนครั้งที่4 2ครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้น ให้บวก6นะครับทุกครั้งทุกงวดไปนะครับเช่น ได้3บวก6ก็ได้9นะครับ ต่อมา2ตัวล่างที่ออกก็คือ3 2นะครับ3ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมาได้3 9อีกนะครับออก3 6 3ก็มาเข้าที่หลัก10อีกครั้งนะครับ งวดต่อมา ได้51ออก85นะครับ5ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรระยะยาวนะครับเดินมาแล้วนะครับ10 1 12 13 14 15 16 17 18 19 18งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่19นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นสูตรระยะยาวเพราะฉะนั้นน่าติดตามนะครับลองตามดูนะครับ งวดต่อมานะครับ ได้62นะครับ ออก06นะครับ6ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้84ออก87นะครับ8ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมา ได้06ออก20นะครับ0ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้62ออก06นะครับ6ก็มาเข้าที่หลักหน่วยอีกนะครับ งวดต่อมา ได้95ออก91นะครับ9ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมาได้28ออก26นะครับ2ก็มาเข้าที่หลัก10นะครับ งวดต่อมา ได้06ออก50 0ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้39ออก63นะครับ3ก็มาเข้าที่ หลักหน่วยนะครับ นี้ดูงวดต่อมานะครับ งวดต่อมา ได้39นะครับ ออก31นะครับ3ก็มาเข้าที่หลัก10งวดต่อมาได้51ออก58นะครับ5ก็มาเข้าที่ หลัก10นะครับ งวดต่อมา ได้17นะครับ ออก77 7ก็มาเข้า ที่หลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้17อีกนะครับออก61นะครับ1ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้40นะครับออก87นะครับงวดนี้หลุดเป็นงวดแรกนะครับ ก็ได้40ออก87นะครับก็หลุดนะครับเป็นงวดแรกหลังจากนั้นก็มาเดินต่อนะครับก็ งวดที่ผ่านมาได้17นะครับ ได้17ออก37นะครับ7ก็มาเข้าที่หลักหน่วยนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับหลังจาก หลุดไปงวดหนึ่งก็ กลับมาเดินต่อนะครับมาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ มาดูงวดนี้นะครับผลการคำนวณได้17เดี๋ยวจะคำนวณให้ดูก่อนนะครับว่า มันตรงเป้า มันตรงออกมาตรงหรือเปล่านะครับผลการคำนวณนะครับ2นะครับ4 3 12ก็ได้2 5 2ก็ได้0 8 1ก็ได้8 1 3ก็ได้3 5 1ก็ได้5 2 1ก็ได้2 2 1ก็ได้2 4 2เป็น8ก็ได้8 2 1ก็ได้2 3 1ก็ได้3 8 1ก็ได้8 2 1ก็ได้2 3 2ก็ได้6นะครับบวกกันนะครับ2บวก8เป็น10 10บวก3เป็น13 13บวก5เป็น18 18บวก2เป็น20 20บวก2เป็น22 22บวก8ก็เป็น30 30บวก2เป็น32 32บวก3ก็เป็น35 35บวก8ก็เป็น43 43บวก2ก็เป็น45 45บวก6ก็เป็น51นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็ คือ1นะครับก็ตรงนะครับก็ถูกต้องแล้วนะครับที่ได้1บวก6นะครับสูตรนี้ต้องบวก6บวก6ก็ได้7นะครับ สูตรนี้เป็น งวดนี้เป็นงวดประจำวันที่1เดือน ธันวาคม 2568 นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับผลการคำนวณได้17นะครับ งวดนี้1จะมาหรือ7จะมานะครับก็ต้องรอลุ้นกันนะครับวันที่1นะครับ ก็เอาละครับ ก็ให้ท่านผู้ชมลองนำไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบนะครับ1กับ7นะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมตัวนี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังค์ใช้นะครับสวัสดีครับ